โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นี่มาทำกอรี่คลิปนี้อาจจะลงไปตอนที่กอรี่ โพสต์ไปแล้วนะครับผมคือแบบเฮ้ย ประกอบเสร็จแล้วแม่งสวยงานแม่งละเอียดมากๆเลยนะครับผมถ้าใครได้ดูคลิปไปแล้วก็ถือว่าจ้าบมากๆนะครับผมวันนี้เป็นวันที่คงไม่ได้ออกไปไหนนั่งเคลียร์งานรีวิวนะครับผมก็คือว่ามีนี่ไอตัวนี้อีกนี่ นี่ นะ ไอยักษ์นะเฮียเรียกมันว่าไอยักษ์แล้วก็มีน้องผู้หญิง นี่ น้องผู้หญิงมานั่งถ่าย footage นั่งถ่ายอะไรแล้วก็มีไอตัวนี้ เดี๋ยวจะทำคือจริงๆตอนนี้นั่งทำจิมไปอยู่นะทำสีเดินลายก็เดี๋ยวจะให้เสร็จช่วงปีใหม่อ่ะแล้วก็เอ่อไอ้นี้อีกต่อด้วยอันนี้ นะคือรีวิวก็ต้องรีวิวทำอยากทำสีก็อันนี้ก็คือว่าเคยรีวิวไปแล้วนะ อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย อันนี้มีเพื่อนที่ประมาณ สี่ห้า คนอ่ะอยากจะทำเอามาแข่งกันเว้ยก็คือแบบเอออยากอยากอยากเอามาเอามาโมแต่บางคนก็เปลี่ยนสีของเฮียก็เปลี่ยนสีนะบางคนก็จะเป็นสีเดิมอะไรเงี้ยก็คือว่าฟรีสไตล์เลยอยากจะโมอยากจะทำอะไรเงี้ยเอามาอวดกันเฉยๆอะไรประมาณนี้นะก็วันนี้ประมาณนั่งประมาณนี้เออ วันก่อนที่ไปงาน เอ เค วันนี้ดีกว่าเอามาดูเอามาอวดกันดีกว่าว่าเฮียได้อะไรมาจากงาน เอ เค นะอ่ะมานี่มานี่ไหนๆก็ไหนๆละ อ่านี่ได้มาจาก Madwork นะขอบคุณ Madwork มากนะครับผมนี่ ให้มาทั้งถุงแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี เอ ที มีอะไรเงี้ยนะแต่คือว่ามีกาวกาวที่เราซื้อ ซื้อมาอ่ะอย่างแรกเลยนี่อันนี้เป็นสีเงินนะยี่ห้อเอ่ออะไรนะ โชอัพนะขวดหนึ่งแปดร้อยนะเนี่ยสีสีโครเมียมเนี่ยแบบเนี้ยนะอันนี้เขาให้มานะครับผม แล้วก็ นี่ แม็กบอลนะก็คือกาว กาว <coughs> อันนี้เป็น ซี เอ เป็น ยู วี นะครับผมเอากาวแปะปุ๊บแล้วก็ไฟส่องปุ๊บ แห้งเลยนะอันนี้ใช้ดีเผื่อได้ใช้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นกาวนะครับผมมีตัวบีบก็คือว่าสามารถที่จะดูดกลับได้นะแต่คือรายละเอียดเดี๋ยวเฮียมันรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่ก็เป็นกาวกาวที่ติดเหมือนกาวสองฝั่งอะไรประมาณนี้ติดกาวไปแล้วแล้วก็เอาปากกาเนี้ยไปไปแต้มอีกอันหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มาแปะกับกาวก็อยู่นะอันนี้ก็คือแบบเออเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับผมแล้วก็ซื้อนี่ได้อันนี้ประกวดก็คือว่าส่งประกวดก็คือว่าเขาให้มานะเป็นเข็มกลัดนะแล้วก็ไอ้พวกสติกเกอร์ที่ปิดไม้นะและนี้ก็ได้มาก็คือว่าเป็นมีดนะเป็นมีด Art Knife นะของ เอ ที นะครับผมเป็นอลูมิเนียมแบบนี้แต่คือใบพัดใบใบมีดเนี่ยดูคนดูดิ นะมันเป็นเซรามิกนะมันเป็นสีขาวนะบางคนตอนแรกเฮียจะจับโอ้โหโคตรคมเลยคือบาดบาดบาดมือเย็บอะมีเย็บนะอันนี้ก็ถือใช้ดีอ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่าของ Madwork Madwork ให้ถุงนี้มากับเฮียทั้งถุงนะครับมีอะไรบ้าง นี่อันนี้คือให้มาฟรีๆเลยนะครับผมอย่างแรกเป็นอะไร นี่คู่กันก็คือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพลาสติกนะที่ติดกับกระดาษทรายแต่แบบนี้อันนี้ก็เป็นกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับนะแล้วก็เป็นเบอร์ อันนี้สองร้อยสี่สิบเป็นเบอร์หยาบหน่อยแล้วก็เป็นสามร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็นสี่ร้อย แล้วก็เป็นแปดร้อยนะเห็นไหมอ่ะวางให้ดูแบบนี้ นี่ นี่ นี่สำหรับใช้ขัดโมดิพวกงานโมนะนี่ แล้วก็เบอร์หนึ่งพันนะอันนี้ แล้วก็ ใช้กับไอ้แท่งแบบนี้ไว้ขัดตรงๆนะอันนี้ก็หนึ่งอย่างแล้วนะ นี่ปึ๊บต่อไปก็จะเป็น กระดาษทรายนะครับอันนี้กระดาษทรายเป็นแท่งนะครับผมแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะมีเบอร์สี่ร้อยกับเบอร์ หนึ่งพัน นะครับผมขนาดสี่มิล นะแล้วก็จะมีอ้อกระดาษทรายอันนี้ก็มีเบอร์หกร้อยด้วยเนี่ยอันนี้นี่นี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หกเบอร์แต่จริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายนะครับผมอันนี้ นะอ่า กระดาษทรายเหมือนกันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายฟองน้ำเหมือนกัน นะกระดาษทรายฟองน้ำอันนี้ดีเดี๋ยวมาให้ดูว่ามันมันมีอะไรบ้างนี่อันนี้ก็จะมีเบอร์เอ่อสี่ร้อย หกร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สามพันนะอันนี้คือเบอร์ละเอียด เบอร์หยาบก็จะมีเนี่ยสามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน อันนี้ได้ใช้ ได้ใช้คือมันนิ่มๆมันเป็นโค้งๆได้อะเราเวลาไปขัดGUNPLAโมโมโมได้คืออันนี้มันใช้ได้สองแบบเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็เป็นกระดาษทรายฟองน้ำนิ่มๆแบบนี้นะโค้งๆก็จะมีสี่เบอร์มีสี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพันคือจริงๆบางคนอาจจะงงนะทำไมกระดาษทรายมันมีเยอะกระดาษทรายมันมีหลายแบบใช้กับ โมได้หลายหลายรูปแบบนะครับผมนะแล้วก็มีอันนี้นะครับผมอันนี้เป็นครีมคมเดียวนะครับ Single Blade Nipper นะครับผมของ Madwork ก็เฮียลองเอามาใช้ดูแล้วใช้ดีเลยนะ แล้วก็ <coughs> ได้แผ่นที่ลองตัดมาหนึ่งอัน นี่ นะง่ายๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เฮียได้อันนี้มาอีก ไอตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้กับ นี่อันนี้มีหลากหลาย หนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อัน ห้า อันก็ใช้กับ ไอ้พวกเนี่ยใช้กันเนี้ยได้ห้าเบอร์เห็นป่ะแล้วมันก็มีสติกเกอร์มาให้ว่าเราจะแปะแบบไหนข้อดีของไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรอันเนี้ยมันคือที่จับ นะเป็นที่จับเวลาเราขัดโมแบบเนี้ยนะเรียบๆเนี่ยเราขัด เราไม่ต้องมานั่งจับนี้ละแล้วคือเราไม่ต้องถ้าเกิดเป็นพวกเนี้ย มันแปะกับไอ้พวกนี้ก็คือเป็นเป็นกาวสองหน้าแต่อันเนี้ยเราจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนง่ายๆมากเลยทุกคนเฮียทำให้ดูนี่แบบนี้นะ <coughs> นี่ กระดาษทรายแบบนี้ นะครับมันใช้ได้หลายรูปแบบก็คือขัดโค้งงอ ยังไงก็ได้ขัดตามรูปนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราจะขัดเน้นอ่าอันนี้คือมัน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 ข้อดีคืออันนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นที่จับเป็นฟันฟันปลาแบบนี้เราไม่ต้องมานั่งอันนี้ละอันนี้ นี่เราใส่แบบนี้มันเป็นเขี้ยวไงมันเป็นเขี้ยว มันก็จะจับอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะขัด อย่างนี้ได้เลยจะขัดยังไงก็ได้นี่เราจะเอาออกนี่เราก็ออกแบบนี้เลยอันนี้มันเป็นฟันปลา ยึด นะใช้หลักการเดียวกับเครื่องขัดพวก แพงๆอ่ะนี่อยู่แล้วเห็นไหม นี่แบบนี้นะแล้วก็ขัดได้แล้วก็ใส่เบอร์ มันมีเบอร์สติกเกอร์มาให้เนี่ยเราก็ใส่เบอร์ว่าอันนี้เป็นเบอร์อะไรนี่ สี่ร้อยแล้วก็สติกเกอร์สี่ร้อยมาแปะตรงนี้ได้ดูได้เลยนะอันนี้ใช้ง่ายใช้ดีแล้วก็คิดว่า ได้ใช้นะฮะนี่เป็นที่จับแบบนี้นะครับก็คือว่าเป็นแค่ packaging แบบนี้นะอันนี้ก็คืออ่าเนี่ยอันเนี้ย อ่านี่คู่มือ แบบนี้ ใช้คู่กันแต่อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีที่จับเราก็ใช้ถูๆได้นะครับผม นะแล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นกระดาษทรายที่เป็นหัวแบบนี้ นี่อันนี้เขาให้หัวหัวมาเพื่อที่จะติดกับกระดาษทรายอันนี้อันนี้กระดาษทรายแบบนี้มันก็จะมีเบอร์แบบนี้เหมือนกันนะแต่คือว่ามัน cutting มาให้แล้วทุกคนนี่ดู นี่เป็นเบอร์แบบนี้ มันมันตัดมาให้แล้ว มันเป็นกาวนะครับผมแล้วก็มาติดกับตรงไอ้หัวเนี้ยมันก็เป็นเบอร์หยาบๆตามตามสีอ่ะแล้วเราก็จะเอาไอ้แกนเนี้ยเขาแถมมาให้เนี่ยไปใส่กับเครื่องเครื่องขัดไอ้พวกสว่านมือของเราอ่ะได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวราคารายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่ามีอะไร มาขายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่อนข้างที่จะ ทำการตลาดเดี๋ยวเฮียก็จะช่วยเขาทำการตลาดด้วยอันนี้พูดกันตรงๆนะเพราะว่าบางอย่างของ Madwork มันค่อนข้างที่จะ มีเยอะแล้วก็ใช้ดีนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายอันสุดท้ายคืออะไรอันนี้คือ สวยงามมากนะครับผมอันนี้คือเป็นที่ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คีมนะเรามีคีมแล้วก็เราก็อันนี้มันจะเป็นต้องประกอบนะเดี๋ยวเฮียจะให้ดูรูปนี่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  นี่นี่รูปมันจะเป็นอย่างนี้นะที่เอาคีมมาเสียบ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 ใครมีคีมกี่อันมันก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะเราต้องประกอบพอประกอบเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นคานแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคานแบบนี้ นะครับผมแล้วก็เอาเอ่อไอตัว เนี่ย คีมเนี่ยมาใส่ตรงนี้อ่าเจ๋งมากขอบคุณแมดเวิร์กมากๆแล้วก็สนุกมากๆกับงาน เอ เค ก็คืออย่างที่บอกเฮียได้ รางวัลมาด้วยนะครับผมแล้วก็ ต่อไปก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะไปดีกว่า ขอบคุณนะครับไปเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเอามาอวดหน่อยแล้วกัน เห็นก็อวดกันเฮียก็อวดบ้างอ่ะไปบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้เด้อ